ดีครับวันนี้เราอยู่ที่งานแต่งงานของพี่ชายครับ ก็ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ เราจะพามาดูว่าวันนี้เขาทำอะไรกินกัน สวัสดีครับแม่ นี่ครับเฮ็ดอิหยังกินกันเนาะนี่เนาะ
หลายอย่าง
ครับพาเจ้าบ่าวมาแต่งหน้าก่อนครับ
พอดีถ้าถ้าเจ้าสาวแต่งหน้าอยู่ <laughs> ก็เลยยากเลย
เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปป่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปปลาโอ้ เก็บทุกช็อต ปลาเออจะปลาทั้งไทยลูก
ครับ อันนี้เฮ็ดหยังนี่แม่อันนี้
น้ำจิ้มค่ะ
โอ้น้ำจิ้มปลาครับ
โอ้ถ่ายเห็นเมื่อคืนยังสิมวนเนาะ
ครับ
แต่โกโก้โอ้แต่โกโก้แต่โกโก้แม่ บอจักหน่อยแม่สวยๆจักหน่อยก่อนสิมวนคือกันล่ะ
ครับ Good morning from Pochai, Thailand. I'm sitting in the wedding, my brother wedding. I just want to show you uh, it's Thai way, Thai traditional. When the wedding, we set the, the table and got the white whiskey here, the local whiskey, Thai whiskey, very strong, forty degrees, uh, forty degree of alcohol. This is beer.
กำลังเข้า มาเจ้าภาพนะครับอ่าเชิญนะครับ ฉันจะห่ออีกนะครับ ห่อเถอะห่อเถอะ เอาเลยครับ
โอ้คือยอดงามแท้
ภิกโสภวะ ตายามดี ตายามดี สิทธิอาโภ โพ มโหระเลิก มโหระเลิก ถือลูกชื่อว่า ลูกชื่อว่า มหาชโย
เออเพิ่นให้ล้างขาเอา โอ้ขาส่งขึ้น หาตานั่นหลายดอก
เออ
ผ้าผ้าเซ็ตคือบ่มีบ้านนี่คือบ่หาผ้ามาไว้
ผ้าเซ็ต
เอาผ้ามาเซ็ตตีนนี่ อยู่ในเหี้ย
ผู้หญิงผู้ชายนั่งข้างขวา ผู้ชายนั่งผู้ชายนั่ง ไปว่างใส่ นั่งขึ้นมานั่งนะ
คือป้าแตงผู้เฒ่า
ผัวเมียกันนั่งขึ้นมานั่งนะ หญิงชายใช่ผัว
แม่ออกมาหาแม่ขอมาแม่ พ่อกับแม่มาหาบอกกันมา
เป็นประธาน
โอเค
พอดี
ทางในค่ะทางในเปิดเปิดขาออกเลยค่ะ
เอา
ผู้เฒ่ากับเปิดเปิดมา
เอาไปเอาไปยกตั้งไว้ตู้ได้ปะ แล้วหมอหมอจะได้หมอ เปิดออกได้
เอามาเลยลูก
อ่าต่อไปก็คงจะเป็นหญิงนั่งชาย
ค้างไว้หน่อยเฮียค้างไว้หน่อย
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับก็คงจะเป็น ผ้าทำไหมทำไมไม่ปูให้กว้าง มันจะหอนนะจะหอนจะหอนหมดแล้ว เดี๋ยวผ้ามันจะไม่หลวมเลย คือเขาคือบ้านไม่เขาเขาเวียนต้นไม้อยู่ คือคือเขาห้อยคือเขาแห่ต้นไม้ออกมาได้ เอา เอาใช่ไหมใช่ไหม คาเนเตหังวัตุมิเกเตภุมาจยันโต เทวะสาระคาราวิสเมยคาสัมภนาคา แล้วก็ฝ่ายหญิงก็อยู่ล่างเดิมเอาไฟให้เจ้าหญิงนะครับเจ้าสาวนะครับ
ใส่ ใส่
เฮียนนามนพราชเฮียนหิน ขอให้นายธัญญานอสอปนิดามีความสุขก็อยู่เย็นปานน้ำ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมะ สังฆะคุณพระพุทธแก่พุทธแก่พุทธพุทธกวดพุทธกวดก็ให้กวดนี้ให้กวดนี้สิ่งบุรีกวดออกกวดทั้งกวดและกวดทั้งเผาและน้ำอาเหตุของอันกวดหันน้ำของใหญ่น้ำของใหญ่ของมาที่คือนะครับของการปวดก่อนไอ้ไม่ต้อง นะครับใช่ เอา เอา อ่าถอยถอยนะครับ
หลังใหญ่ๆนะครับคุณตาสูงนะครับ เหลือเยอะครับไพ่เหลือเยอะนะครับไพ่ผูกแขนเหลือเยอะนะครับไม่พอบอกนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวทำให้แป๊บเดียว ผูกข้อต่อแขนครับ ครับ ความประทับใจของเจ้าภาพครับวันนี้ก็ผูกสุดยอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณตาเวทไม่ว่าจะเป็นคุณ พ่อใหญ่พงษ์พ่อใหญ่เตี้ยนะครับหลายท่านนะครับที่ประทับใจแต่
แนะนำอาหารครับ นี่ลาบเนื้อครับ เป็น beef salad นะ อันนี้เป็นปลา ปลาอะไรนี่
ปลา
ปลานิล
นิลทับทิม
fish นิน <laughs> อันนี้อะไร
แกงจืดเต้าหู้
แกงจืดเออแกงจืดเต้าหู้
เอ้ยต้มฟัก
เออ
เต้าหู้ต้มฟัก
มันร้อนๆอยู่เนาะ
ฟักก็พูดไม่ได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขนาดเพื่อนเฮ็ดอันนี้อยู่ผมบอกเฮ็ดอีหยังอยู่สั่นว่า fuck you fuck you โอ้ไม่สุภาพไม่สุภาพ ฟักลาบนะฟักลาบอยู่ fuck you fuck you <laughs> โกโน่คือหัว ฮะ
ใหญ่ๆดอกจึงได้แต่ละเตี้ย
ต้องไปเฮ็ดแบบยองยองเราแหม
อะไรครับเผ็ดดี
ใหญ่ตกลงแจงอีกแล้ว
อืม
ตกลงถ้วยแกงแล้วอืม
ถ้าผู้เปิดให้เบิ่งอ้าวอุดหูตัวนั้น
เอาปุ๊บเปิดให้เบิ่ง
แก้วน้ำต้อมแก้วน้ำมีไหมคะหนึ่งใบ กันละลาโต้นั่นตัว
มาเบิ่งเขากำลังถ่ายทำ
มาเบิ่งแม่
เมื่อมึงแม่แฟนแฟนน่ะแฟนนักเที่ยมาต่อแม่ มาแฟนนักเที่ยมาเมืองเขาไทยก่อน
ว่าแม่จัดรายการอยู่ได้เนี่ย
นี่ไงก้อย
คนฟักอยู่
เด็ดถั่วไปเหรอเจ้าหมวย
นะ
เอาถั่วมากินกับลาบไม่ลูกถั่วยาวมากเลยอ่ะเอาไหม
ทั่วฟักยาวหน่นไปเด็ดเอาริมรั้ว
เอาไหม ยาวมากเลย
แล้วเขาฉีดยาบ่
เขาฉีดยาแล้วแม่ กินไปไงท้องเนี่ย
อร่อยนะ
แป๊กขอแก้วน้ำก้นเสือเขียวเนี่ยอูว่ามีน้ำ
ทำไมไม่กินกันแซ่บครับ
กินข้าวเหนียวคำน้อยๆเนี่ยลูก
แก้ว แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
เอออูว่ามีแก้วอ่ะ หาหายเนี่ยอูว่ามีน้ำกิน
อ๋อ
ผักกาดก็ยังพันใดเลยน้ำเออสองแก้ว ต้องสองแก้วเนี่ยก้นก้นเสือเขียวเนี่ยแป๊ก นี่นี่ใช่ไหมอูใช่ไหมคนนี้แต่งหน้าใช่ไหม
เออคนนี้แหละทีมแต่งหน้าคนนี้แหละ
กี่คน
สองคน คนหนึ่งทำผมคนหนึ่งแต่งหน้า
เป็นกระเทย
ไม่รู้
ไปรถกันเด้อ อิ่มแล้วแม่เอามันจะมีการขนของไปรถอยู่เด้
ขนไป
เรียกไปโตเป้าเด้
เอาขนไปเมิด
นั่นไงนั่นไง
อ๋อเอาเพื่อเอาเดี๋ยวรถ
เกียง
สิมาหับ
เอามาถอดเด้อวันนี้งานพูนของอ้วนเด้ออันนี้นี่ อันเนี้ยรอบแรกของเขางานพูนนี่ รอบนั้นต้องเป็นของอ้วน ถอดออกมาว่าได้แล้ว
แรก
ว่าได้แล้วว่าบ่ถอด ว่าแม่แม่จะได้เนื้อ
เขาบอกแบบอย่างให้มันบอยู่กัดแนนนมเลย
ขนของ
ไปขนของไปรถ
แมนลวงหนาไปก่อนจะได้พูดตรงไหน
ไม่ได้ เขาต้องไปพร้อมกัน
บอ หมายถึงเขาไปขึ้นรถก่อนค่ะเขาตอนนี้เดี๋ยวเขาถาส่งเขาที่นี่เดี๋ยว
เขาถ่ายงานไปก่อน
เอาจะไปกันแล้วเหรอ
กินก่อนนั่นแหละอูกินให้เรียบร้อยแล้วคุณจะไปยังไม่ไปตอนนี้หรอกลูกกินจ้า
เดี๋ยวไป
สวยก็มีหนูเอาไหม
ไม่เอาเอาคนเดียว เดี๋ยวจะไปกินโต๊ะจีนอีกไม่ใช่เหรอ
เออไปกินไปกิน หนูหนูกินพอดีก็พออยู่กินพอชิมรู้ก็พอ
ปล่อยท่านเดมาอยู่
อาร์ตยังไม่ได้กินอะไรเลยมั้งอาร์ต
ก้อยก็จะเอาเหรอเมื่อกี้อีแป๊ะไม่กล้าเอา เห็นดิบไม่กล้าให้อูกิน
กินเลย
กินได้เหรอ
ทานทานอิ่มแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
เอาเหรอเอา
เอามาอีก
เอาก้อย
มาอีกเด็
ครับ อะไรนะฮะ
อูยังกินข้าวอยู่
ได้ได้ แป๊บเดียวเดี๋ยวกินกินไข่อีกคำเดียว
เขาเขาขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ให้ทำอะไรนะ
ขาหมู
เดี๋ยวไปบอก
ป้าเขาลูกแล้ว เอายัง
เสร็จแล้วพอดี ใส่น้ำให้หน่อยไป
ระวังมันกระเด็นนะซ่อมจิ้มไปก่อน
มั่นใจอยู่ โอ้มันขึ้นหนาใช่ปะกูแบบ
เขาเคี่ยวไง
ไม่กินอิ่มแล้วเหรอ
ยังนี่แหละเดี๋ยวกินไข่นี่แหละ
เออกินด้วยกัน
ป้ากิน
อดกินก้อยเลย
จ้องขาหมู
ไปละเรื่องเวลา
ลำลาแต่นี่ลุกไม่ได้มีคนปั่นอยู่ด้วย
เจอกันครับ We are leaving อร่อย
คนคนถือ
ท้ายรถค่ะ เปิดให้ด้วยนะคะ เปิดท้ายให้ด้วย
ครับผมครับผมเปิดให้เดี๋ยวนี้ครับ
จ้อยนะตอนสุดท้ายอ่ะเอาลูกนายข้าวอยู่นะ
เอาข้าวกินในรถข้าวกินในรถ เออเออโอเคกลับขอนแก่น แล้วมันจะติดยังไง เอาเชือกเลยเอามัดให้มันดัง
เอาบู
เจ้าไหว้เจ้าที่ครับ โอ้ยโทษครับ ไปทางไหนต่อพี่ อ๋อ นี่ก่อน เกียรติจูเอียะ ไหว้พระในบ้าน อันนี้เรียกกินอะไรนี่ อีคืออะไร
นี่คือ
พิธียกน้ำชาครับแบบจีน This is uh, Chinese traditional wedding.
นี่นะ
อ่า
เก็บไว้เลย กินก่อน กินแล้วก็วางสอง
ก็มันแสบกว่าจังไหนซ้อน
มาครับ
รักกันมากๆลำลำรวยรวย เอาไปโชคดีนะ เออวันนี้เป็นโชคดี เจอแต่สิ่งดี
อ้าวเนี่ย
ถ้วยเดียวเดี๋ยว โอ้ครับ อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับอ่า
มีความสุข มีหลานเร็วๆ ครับ ขอบคุณครับเฮีย
แต่งงานเร็วเหมือนกันนะ